สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆถอดใส่ฝาครอบเครื่องนะผมของ Toyota Vigo ตัวนี้เป็นรุ่นมีอินเตอร์คูลเลอร์นะผมเรามาดู ขันน็อตจะมี 1 2 3 4 5 มี 5 รูนะผม เราก็ หยิบใส่เลยครับผม ชึบ แบบนี้ น็อตจะมี 2 แบบนะผม
นี่ไงน็อตอะไรสองตัวนะ
น็อตนี่แหละ เราจะมี2แบบจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะ เรามาดูน็อตนี่ ตัวผู้3ตัวตัวเมีย2ตัว ตัวเมีย อยู่ตรงนี้ ด้านบน ตัวผู้อยู่ด้านล่าง แล้วก็ ใช้บล็อกมือหมุน เอ๊ะทำไมเปียกน้ำวะเขาล้าง หรือยังไงเนี่ย
หืม
ทำไมมันเปียกน้ำ
เปียกน้ำแหละ
ฝาแบตเตอรี่ก็เปียกน้ำกองเครื่องก็เปียกน้ำ
ไหนเนี่ยเหรอ
นี่
เออไม่รู้เหมือนกัน
เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้แบบ
นี่ไงน้ำขังอยู่เห็นไหมเนี่ย
ก็นั่นก็เปียก
อ่างแบตเตอรี่เนี่ย
นี่หม้อกรองก็ขัง
ว่า เปิดฝากระโปรงไว้หรือเปล่าลืมปิดอะนั่งกินเหล้ากินเบียร์กันหรือเปล่าเมื่อคืน ฮึ มันจะเข้าได้ไง
โอเคครับผม ก็แค่นี้เอง ขันน็อต5ตัวนะผม